สวัสดีจ้า มาอีกแล้วจ้ามื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วค่ะมื้อนี้นั่งอยู่ในห้องแพนทินห้องครัวออฟฟิศค่ะ มาจ้ามื้อนี้ยายสิพามากินก๋วยเตี๋ยวจ้าก๋วยเตี๋ยวไก่ถ้วยบักใหญ่ค่ะพี่น้องเห็นบ่คะ มื้อนี้นั่งอยู่ในห้อง <laughs> บ่ได้ไปแน่นห้องรีดผ้าแล้วจ้ามาจ้ากินก๋วยเตี๋ยวนำกันจ้าแซ่บๆค่ะ แบบ ก๋วยเตี๋ยวไก่ สี่สิบบาทได้บักหลายค่ะ ยายใส่จานใส่ถ้วยเอาถ้วยไปใส่เอาเลยค่ะถ้วยใหญ่ค่ะ จับจับ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน มีเลือดพร้อม <laughs> กินเลือด <laughs> พนักงานเขาจะขึ้นทำงานแล้วค่อยนั่งกินข้าว นั่งกินก๋วยเตี๋ยว <laughs> นั่งก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆสดก๋วยเตี๋ยวกันค่ะมื้อนี้ แซ่บหลายพี่น้อง สี่สิบบาทได้หลายอยู่ ฮ้อนพร้อม ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน ไม่อัน ไม่ตีนให้แท้พร้อมด้วยค่ะนะ ตีนไก่ให้แท้พร้อม <laughs> เดี๋ยวยายสิแท้ตอนตอนสุดท้ายเนาะ เอาไปแท้ตอนสุดท้ายยังแซ่บ อืมแซ่บ สงสัยสิได้ไปซื้ออีกรอบนึงค่ะพี่น้อง สงสัยต้องได้เบิ้ลสอง แม้ว่าเป็นเฮ็ดแซ่บอีหลีก๋วยเตี๋ยวเจ้าเนี่ย บ่มีอัน มะระกับ เพิ่นว่ามะระมันแพงก็เลยกิน มีอีหยังก็ใส่มีผัก คะน้ากะหล่ำแล้วก็ใบโหระพาค่ะ ยายก็เลยรวมรวมใส่มาน้ำกัน กินรสเนาะค่ะ กินยังได้ก็กิน อร่อยอร่อยค่ะ ชอบหลายชอบบ่ได้ <laughs> หมูสิอยากนำ แซ่บหลายแซ่บหลาย แซ่บโพดค่ะ คลิปนี้ก็ แซ่บนี่กันจ้า ขอบคุณสำหรับการติดตามเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ